ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ปู่เยี่ยมพารวยก็ขอแนะนำอ่า พ่อจานครับ พ่อจานนอนนาครับสื่อเราเรานอนแต่นาดอกครับ เราเป็นเพื่อนกับพ่อเนียงนี่ล่ะผู้นี่ล่ะครับ เพิ่นได้เรียนสูตรคำนวณมาจากอุดรมาจากเสียเสียหยังครับพ่อจาน
เสียเมืองทอง
เสียเมืองทองว่าสั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าสูตรเพิ่นนี่เลขวิ่งเลขประกบเข้าตลอด เข้าสามตัวนี่ตั้งแต่เรียนมานี่เป็นเงินเท่าไหร่ก็อาจารย์ค่าครูเพิ่น
หมื่นหนึ่ง
ค่าครูหมื่นหนึ่ง เลขเข้าตลอดแม่นบ่ครับผม
เขาตลอด
อืมพอมาอยู่ในมืออาจารย์แล้วเข้าจังหวัดครับ
โอ้หลายงวดแล้ว
เข้าหลายงวดแม่นบ่ที่แหนมาถึงเลขวิ่งแม่นบ่
เขาหลายงวดแล้ว เทือกวิ่ง
แต่ว่าเสียนี่เพิ่นวิ่งอย่างเดียวแม่นบ่
วิ่งอย่างเดียว
เพิ่นวิ่งหลายบ่ พ่ออาจารย์
วิ่งแต่ละสองล้าน
วิ่งทีละสองล้าน
สองล้าน
เข้าตลอดบ่
เขาตลอด
เข้าบนหรือเข้าล่างครับ
ปอกบนมอกล่างเลย
ปอกบนปอกล่าง เอาพ่ออาจารย์นี่ก็เป็นหมู่เดียวกันนี่ละกับพ่อสำเนียงบ้านโนนสะอาดนี่ละจังไดว่าหมู่เดียวกันว่าที่เพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นไปเพิ่นมานํกัน เพิ่นว่า นั่นพ่ออาจารย์เราก็มัก ลงป่าเนาะลงแหลงป่าพ่อเนียงก็มักไปนํกัน เออ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยกันตลอดแต่ว่า เถียงกันตลอดแนวเถียงกันนี่ก็เรื่องเลขนี่ล่ะ แต่ว่าพ่อจารย์เพิ่นมีของดีว่านี่เพิ่นก็บอกแต่พ่อเนียงตลอด งวดสุดท้ายงวดนี้บอกฮอดสามตัวแม่นบ่ครับ
สามตัว
ที่มันออกไปงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนเนาะ
อ่า
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
อ่าพ่อจารย์บอกสามตัวเลยครับ ผู้นี้ละ ที่สวนพ่อเนียงซื้อแปดหกหนึ่งตรงๆ เอ่อถึงโตถึงเต็ง ได้หลายมันไดครับพ่อจารย์งวดว่างั้น
ได้คนละสามหมื่นกว่า
โอ้ซื้อน้ำกัน
ซื้อน้ำกัน
ซื้อเรียนๆ
ซื้อเล่นๆ
เออธรรมดาคันพ่อจารย์เราได้ซื้อได้ยินข่าวว่าซื้อตัวละพันสองพันแม่นบ่
เพิ่นแล้วซื้อเพิ่นแล้ว
เออ
นักใครซื้อนัก
เออแต่ว่าอันนี้ ถอดเงินร้อยซื้อซื้อๆแม่นบ่ เอาอัน ย้อนถามเนี่ยว่า เสียเพิ่นเรียนมานี่ไปฮู้จักเพิ่นได้จังได
ไอ้ไปซื้อเลขนำเพิ่นก็ได้ลึงเพิ่น
อืม
เพิ่นขายเลขพร้อม
เพิ่นบอกทุกงวดบ่
บอกซุงวด
เออ เลขเพิ่นเข้าบ่ทุกงวดทุกงวด
สู้ เข้าซุงวด
เออ
เลขวิ่งเข้าซุงวด
เออ
เงินซื้อก็บ่แม่นเงินสด ก็บ่แม่นเงินแบบหามาเอง
เออ
เงินซื้อถูกแล้วเขาจ่ายเพิ่น
ถือเลขน้ำเพิ่น
ถูกเลขนำเพิ่นพร้อม
ถือหลายปานใดล่ะครับผม
ตอนนั้นถูกหมื่นห้า
โอ้งวดนั้นน่ะ
งวดถูก
แต่งวดมันออกตัวใดครับ
ออกศูนย์ ศูนย์สามแปด ห้าเจ็ดเลขล่าง
ศูนย์สามแปดห้าเจ็ดโอ้แมนแมนจื้อได้แล้วเลขออกศูนย์สามเรามาออกสามแปดเนาะ เราว่าสามเจ็ดก็เลยขอเรียนน้ำเพิ่นเลย
ขอเรียนเพิ่น
เออเพิ่นให้เรียนว่าล่ะครับ
เพิ่นก็ บ่ให้เรียนนะแต่ว่าขอเอา
เออ
เสียค่าค่ายให้เพิ่น
หลายปานใดครับ
ห้าพันสูตรเนื้อสูตรละห้าพัน
บนล่างบ่
บนล่าง
โอ้บานี้ก็แปลว่าสูตรมาอยู่ในมือพ่อจานเต็ม
เต็มแล้ว
เต็มโตเลย บานี้ตามทดลองสูตรมาทุกงวดแต่งวดนั้นมามันเข้าจากจากเทือออกจากเทือครับ
โอ้เขามาตลอด สองสองตัวเลขวิ่งเขามาตลอดบ่มีพลาด
เข้าตลอดเลย เออ เอางวดนี้ ก็สิขอพ่อจานลงช่อง เพื่อว่าแพร่ผายให้ แบ่งปันให้คน คนสนใจเนาะครับเนาะ
อ่า
อ่าแล้วแต่พ่อจานสิให้เลข เลขวิ่งหรือเลขประกบคู่
เอาเลขวิ่งไปก้อนงวดนี่ห้ากับสี่
เลขวิ่งไปก่อน หากับซี่แม่นบ่
ห้ากับสี่
ยืนยันแม่นบ่ครับ
ยืนยัน
อืม เลขประกบคู่ไว้รอคลิปหลังเนาะครับเนาะ
รอคลิปหลัง
อ่าเอาเปิดตัวแล้ว
เดี๋ยวรอรอ รอใกล้ๆมือออกเขาจะ มีตัวเด่นให้
มีตัวเด่นให้เอา
อืม
เอาผู้ใด ได้เห็นคลิปนี้ก็คลิปพ่อจานเพื่อนพ่อเลี้ยงเนี่ยครับ อืมผู้ปล่อยหกแปดหนึ่งตรงๆเนี่ยโอ้บ่เนี่ยแปดหกหนึ่งตรงๆนี่ ก็ให้กดติดตามไว้นะครับเด้อพ่อจานสิวิธีเด็ดปล่อยให้อีกสองคลิป ตัวประกบมันที่หลัง
บอกมันทีหลัง
นะครับได้ยินข่าวว่ามันแรงหลาย ได้ไปแปลงทรัพย์สินเครื่องสูบน้ำมาแล้ววะที่ครับ
เออซื้อมาแล้วเมื่อวานนี่
แพงมาได้แล้วครับผม
รวมแล้วมันห้าพัน
ห้าพัน
อืม ห้าพันรวมสายรวมหยังพร้อม
สายพร้อมอืม มันตกแต่ทางอื่นเนาะพ่อจานเนาะ
ตกไปทางอื่น
เมืองเหนือตกลาวตกน้ำท่วมบ้านเฮาบ่ตกนี่
อืม แม่น บ้านเฮาก็บ่ตก
มันดีแต่เขาวานนี่เนาะหรือว่าจังได
โอ้เขาบ้านกัน
เออ
ตกไปกันวิทยา
เออ
ไถไหมมื้อนี้ก็ไถไหมแล้ว
ผู้ใดเออเตือนไว้ผู้ใดเห็นบ่ผู้ใด
ไถไหมดำเอา
เออไถ
กาก็เหลืออยู่ตาหนึงอยู่
อืมไถไม่ดำเอาเหลืออยู่ตาหนึ่ง อ้าว จื้อหน้าจื้อตาเราไว้เด้อครับเด้อคันเห็นผู้นี้ได้วิชาดีแล้วเพิ่นว่านี่ละวิชาการคือตัวความรู้อยู่ในตู้ในผับในร้านบ่แก่นสารต้องการบ่ได้คือเฮาไว้ฝากทรัพย์เงินคำวางประจำในมือคนอื่นยากพ้นลื่นเข้าหอดแลนหาเพิ่นว่าเพิ่นเรียนเอาไว้แล้วว่าซั่นว่านี่คักละบาด เอาแต่ว่า ผู้เรียนมานำเพิ่นนี่ เพิ่นถือทุกงวดแม่นบ่ครับ
ถือทุกงวดผู้เพิ่นเป็นเจ้า
เอาวิ่งสองล้านมันสิบ่ได้เจ็ดแปดล้านแม่นบ่ครับ
เจ็ดแปดล้านตัวละล้านวิ่งตัวละล้าน
บ่บนกับล่างตลอดบ่
บ่บนกันตลอดปอกตลอดตั้งแต่ก็ปอก
โอ้
งวดให้สี่กับเจ็ดไปปอกบนล่าง
อืมอืมอืม มันออกตัวใดแล้วครับงวดสี่กับเจ็ด
มันออก เจ็ดสองกับสี่ห้า
โหงวดออกเจ็ดสองสี่ห้าว่าน่ะปอกบนล่าง
ปอก ปอกบนล่างเพิ่นก็โทรมาคุยนำประจำอยู่
อ่า โอ้เพิ่นก็
วัน
ก็โทรคุยกันประจำ
เออว่าได้หลายบ่ก็บ่ได้ซื้อ
อืม
อยู่บ้านเนาะก็เฮ็ดไร่นาบ่ได้ซื้อเลข
โอ้แต่ว่าเพิ่นได้
เพิ่นได้
เออเพิ่นเพิ่นวิ่งมาตัวใดรางวัล
งวดนั้นเพิ่น เพิ่นวิ่งมาเลขเพิ่นก็สูตรสูตรเดียวกันก็สี่กับเจ็ด
สี่ สี่กับเจ็ด
เออเลขวิ่งเฮ็ดปั๊บก็ได้สูตรเดียวกันเลย
โอ้ เออเออ
เพิ่นก็วิ่งเลขวิ่งเพิ่นอย่างเดียว
งวดนี้สี่กับห้า
ว่าสูตรสูตรเลขวิ่ง วันนี้สี่กับห้า
บนล่างแม่นบ่ครับ
บนล่าง
อืมเอาพ่ออาจารย์รับประกันว่า เลขสี่กับห้าเด้องวดนี้สี่กับห้ามา มาได้บนล่าง บ่บ่ปักหลักว่าบนหรือว่าล่างอย่างเดียวว่าบนล่างแต่ว่าตัวใดสีอยู่บนตัวใดสีอยู่ล่าง
บนล่าง อืม
งวดว่างหันวิ่งตัวใดครับผม
ว่าดอนวิ่งสองกับเจ็ด
สองกับเจ็ด
อืม วิ่งสองกับเจ็ด
สองกับเจ็ด
มันเข้าหนึ่งเจ็ด
เขาหนึ่งเจ็ด
อ่า
อืม แล้ววันนี้ หกหนึ่งเนี่ยครับคือคือไปมักหกหนึ่งคักแถวบ้านนี่ถามเนี่ย
หกหนึ่งนี่ มันมีสองสูตรอันนี้มันสูตรเลขวิ่งกับสูตรเลข ชุด
เออ
เฮ็ดสูตรเลขชุดมันเข้าหกหนึ่ง
เออ
เลขที่ออกได้ก็คือมีแค่สองแปดกับแปดหกหนึ่งแค่นั้นเลขสุดสอง ถ้าบ่ออกศูนย์เจ็ดสองเจ็ดคือออกตัวนี้ปั๊บเลย
โอ้เขาจับเลข
มัน พอมีสองสูตร
เขาจับเลขสองเจ็ดกับศูนย์เจ็ดไว้
ศูนย์เจ็ดไว้
ไอ้อีกสูตรข้างนึงนี่ก็คือเลข
สองแปดกับแปดหกหนึ่ง
สองแปด
กับแปดหกหนึ่งได้
กับแปดหกหนึ่ง
เออมีสองสูตร
โอ
พอซื้อมาส้องสูตรนี่หมื่นหนึ่ง
วันนี้คือพากันตัดสินใจซื้อแปดหกหนึ่งตัวเดียววันนี้
เพราะว่ามัน ตัวนั้นมันซื้อหน่อย
เออ
ซื้อหน่อยซื้ออยู่ซื้อศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดอยู่
ซื้อไว้หลายแล้ว
ซื้อไปหลายแล้ว
เออ
มันก็ซื้อบ่หลายดอกซื้อตัวละห้าพัน
โอ้มาซื้อ
อย่างละห้าโตเออ
ก็เลยมาซื้อตัวกันว่านี่
มันก็ได้ซื้อตัวชุดสองมาถ้าถ้า ถ้าออกศูนย์เจ็ดปุ๊บตัวแปดหกหนึ่งจะบ่ออกทันทีเลย
เออ
ตัวนี้ออกฝั่งหนึ่งแล้วที่ออกฝั่งหนึ่ง
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวมีสองสูตร
โอ้มันมีสองฝั่งเนาะ
อ่ามีสองสูตรมีสูตรหนึ่งสูตรสอง
เออมีสองสูตร บ่เข้าสูตรหนึ่งก็ต้องเข้าสูตรหนึ่ง
สูตร เออสูตรหนักสูตรรองมีสองสูตรแบบนั้น
เอา เอฟ ซี สิขอพ่อจานทั้งสองสูตรละแสดงให้เห็นเลยงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเนาะลองลองเบิ่งติดตามลองเบิ่งนะครับ
เออ เออ เออเป็นว่าแบบ
พ่อจานนี่ละเป็นเพื่อนของพ่อสำเนียงนี่ละนะครับหมู่เดียวกันแท้ๆนะครับ อืม หมู่เดียวกันแท้ๆก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนำกันตลอดไปนำกันตลอดเถียงกันตลอดในเรื่องเลขนี่แหละครับ <laughs> แต่ว่าวันสุดท้ายก็มาออกของพ่อจานสูงว่าสูงว่าของพ่อเนียงกับเขางวดนี้มันซ้นกันครับคันสั้นเลขออกหกหนึ่งนั่นเพิ่นโซกันเถียงกันจบแล้วเพิ่นว่าไง คันสั้นเลขออกหกหนึ่งตัวเดียวมันซ้นกันมีเท่านั้นเพิ่นว่า มานี่ สามตัวเนี่ยแปดบ่มีหม่องไว้ก็เอาแปดหกหนึ่งทนแล้วอาจารย์เพิ่นว่าใส่เลยแปดหกหนึ่ง โอ้ บ่มีหม่องไว้
อืม
<laughs> มาเข้าชุดกันเนาะครับเนาะ
เขาชุดกันเลยชุด
นะแต่ว่า ของพ่อเนียงมันก็เข้า ตรงๆของเราอยู่แล้วเออถือว่าเราดังอยู่แล้วพ่อเนียงไม่ต้องคุยกับเราดอก พ่อเนียงให้หากับเจ็ด พ่อจานให้หากับสี่หาหวดนี้จับเลขวิ่งไปซะก่อน อ่าสำหรับ คลิปนี้ปู่เยี่ยมก็มีเรื่องเว้าสู่ฟังเท่านี้แหละครับก็ฝากพ่อจานไว้จากคนนะครับ เอาปู่เยี่ยมพารวยกับอำลาพระจากครับสวัสดีพ่อจานครับผมสวัสดีคัรับขอบคุณหลายๆด้วยครับ
คร บ
ถอดออกแม่แว่นตา ถอดขึ้นไปเยี่ยมเด้อ